สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูกี้ นะ จะมาพาเพื่อนๆนะคะ เรียนรู้การใช้ weil นะคะ weil ที่แปลว่าเพราะว่านะคะ เป็นการเชื่อมประโยคนะ weil ตัวนี้แปลว่าเพราะว่านะคะ ถาม warum ให้ตอบ weil นะคะ คลิปที่แล้วนะ คลิปก่อนๆนะคะ warum แปลว่าทำไมนะคะ โทษทีโทษทีอุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ warum แปลว่าทำไมนะคะ นะ weil ตัวนี้แปลว่าเพราะว่านะคะ ถาม warum ให้ตอบ weil นะคะทีนี้หลักการตอบเขาครูกี้ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะคลิปกันก่อนให้ทุกคนย้อนกลับไปดูนะคะถ้าใครยังไม่ได้เรียนนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ครูกี้จะมา สอนนะวิธีการใช้ weil เป็นตัวเชื่อมประโยคนะคะเป็นตัวเชื่อมประโยคสองประโยคนะคะ <coughs> ให้เหลือประโยคเดียวนะคะ การใช้ weil เป็นเป็นตัวเชื่อมประโยคสองประโยคให้เหลือประโยคเดียวนะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นภาษาไทยนะสมมติประโยคภาษาไทยนะ ฉันไม่หิวข้าวนะสมมติ ฉันไม่หิวข้าว ประโยคแรกบอกฉันฉันไม่หิวข้าวประโยคที่สองบอก ฉัน กิน ขนมแล้วนะสมมติฉันกินขนมแล้ว ทีนี้ประโยคแรกกับประโยคที่สองเราจะเอามารวมกันโดยใส่คำว่าเพราะว่าลงลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นว่า ฉันไม่หิวข้าวเพราะว่าฉันกินขนมแล้วนะสมมตินะ ก็เหมือนกันนะคะในทำนองเดียวกันภาษาเยอรมัน ถ้าเราจะพูดในทำนองเนี้ย เราจะพูดภาษาเยอรมันยังไงนะคะเราใช้โดยใช้ weil เป็นตัวเชื่อมนะคะ weil ที่แปลว่าเพราะว่านะคะ โอเคเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกข้อนี้นะคะ Ich lerne Deutsch นะ Ich lerne Deutsch ภาษาเยอรมันแปลว่า ฉันเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ประโยคแรก ประโยคที่สองบอก Ich lebe in Deutschland นะ Ich lebe in Deutschland lebe ตัวนี้แปลว่าอาศัยอยู่นะคะ อาศัยอยู่ดำรงชีพอยู่นะคะดำรงชีพนะคะ ฉันดำรงชีพในเยอรมันนะคะ ฉันอาศัยอยู่ในเยอรมันนะ ประโยคแรกบอก Ich lerne Deutsch ฉันเรียนภาษาเยอรมันนะ ทีนี้ไอ้ประโยคสองประโยคเนี้ย เราจะทำให้เป็นประโยคเดียวนะคะ ประโยคสองประโยคทำให้เป็นประโยคเดียวก็จะได้ว่า Ich lerne Deutsch นะ ประโยคข้างบนนะ ให้ยกลงมาเลยทั้งประโยคนะคะ แต่ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะมีพุ้งตรงนี้ พุ้งให้เปลี่ยนจากพุ้งเป็นคอมมานะคะ ให้เปลี่ยนจากพุ้งเป็นคอมมานะ แล้วใส่ไวลงไปนะคะ นี่ เปลี่ยนจากพุ้งเป็นคอมมาจากนั้นให้ใส่ไวนะ โดยใช้เพราะว่าเราใช้ไวเป็นตัวเชื่อมระหว่างประโยคสองประโยคนะคะ ต่อมา กริยาที่อยู่ตำแหน่งที่สองของประโยคข้างบนประโยคที่สองนะคะ ให้ย้ายไปไว้ท้ายสุดนะคะ ให้ย้ายไปไว้ท้ายสุดประโยคนะคะ นี่เห็นไหมคะ lebe ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ท้ายสุดเห็นไหมคะ มันย้ายมาอยู่ท้ายสุดนะคะ ประโยคนี้แค่นั้นเองนะคะ ที่เหลือเราก็ลอกลงมาเหมือนเดิมนะคะ ich ก็มาดึงลงมา in ก็ดึงลงมาเลยนะคะ Deutschland เราก็ดึงลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วแค่นั้นเองนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้เป็นว่า Ich lerne Deutsch, Komma, weil ich in Deutschland lebe นะ Ich lerne Deutsch, Komma, weil ich in Deutschland lebe นะ อย่าลืมเติมคอมมานะคะ แต่เวลาเราพูดในชีวิตประจำวันเราไม่ต้องใส่คอมมานะคะ ไม่ต้องพูดคำว่าคอมมาออกมานะคะ เราก็พูดไปเลยว่า Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland lebe นะแค่นั้นเอง Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland lebe เวลาเราพูดไม่ต้องพูดคำว่าคอมมาออกมานะคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราเขียนเนี่ย ให้เรารู้ว่ามันมีคอมมาด้วยนะคะ โอเคนะคะ อ้าว สรุปก็คือ สูตรมันนะคะ บรรทัดแรกลอกลงมา ทีนี้เปลี่ยนจาก Punkt เป็นคอมมานะคะ จากนั้นใส่ weil ที่เหลือลอกลงมา เอากริยาไปไว้ท้าย Punkt จบแล้ว นะ แค่นั้นเองนะคะ นี่คือ นี่คือสูตรของเขานะคะ ฟอร์มของเขา นะ มีแค่นี้เอง ง่ายไหมคะ นี่คือสูตรมันนะ โดยใช้ weil เป็นตัวเชื่อมนะคะ การเชื่อมประโยคสองประโยคโดยใช้ weil นะคะ เอาลองมาดูตัวอย่างนะ ลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะ Ich lerne Deutsch นะ เหมือนเดิม Ich möchte Deutschland sehen นะ ประโยคแรกบอกฉันเรียนภาษาเยอรมัน ประโยคที่สองบอกฉันต้องการเห็นเยอรมันนะ ฉันต้องการมาเที่ยวชมมาดูเยอรมันนะคะ อ้าว เราลองมาทำแบบฝึกหัดข้างล่างดูนะ เขาให้มา Ich lerne Deutsch นะ Ich lerne Deutsch คือลอกลงมาทั้งดุ้นเลยนะ ลอกลงมา ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนจากคอมอ่าจาก Punkt เป็นคอมมาถูกไหมคะ นะ เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนจาก Punkt เป็นคอมมานะ จากนั้นตามด้วย weil ใช่ไหมคะ ตามด้วย weil นะคะ weil ตัวนี้ตัวเขียนตัวเล็กนะคะ ไม่เขียนตัวใหญ่นะคะ เพราะมันยังอยู่ในประโยค มันมันเป็นประโยคเดียวกันนะคะ ต่อมา möchte กริยาที่อยู่ตำแหน่งที่สองของประโยคนี้นะคะ ให้ย้ายไปไว้ท้ายสุด ใช่ไหมคะ ให้ย้ายไปไว้ท้ายสุดเลยนะ möchte เนี่ยย้ายไปไว้ท้ายสุดนะ สังเกตดูกริยาในประโยคที่สองมันจะมีอยู่สองที่นะคะ กริยาที่ที่อ่าตัวแรกก็คือ möchte นะคะ möchte นะ มันเป็นกริยาช่วยนะ sehen เป็นกริยาแท้อยู่ท้ายสุดนะคะ กริยาที่อยู่ท้ายสุดไม่ต้องไปเปลี่ยนเขานะคะ อยู่ไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องไปแยกเขานะคะ ไม่ต้องไปจับเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เปลี่ยนแค่กริยาที่อยู่ตำแหน่งที่สองเนี่ยนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นกริยาแท้หรือกริยาช่วยนะ กริยาที่อยู่ตำแหน่งที่สองเนี่ย ให้ย้ายไปไว้ท้ายสุดนะคะ มีแค่นี้เองคอนเซปต์ของเขานะคะ แก่นของมันมีแค่นี้เองนะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า ich lerne Deutsch แล้วก็คอมมาตามด้วยคอมมานะคะ weil ich Deutschland อุ้ยเขียนไม่พอไม่ Weil ich Deutschland Weil ich Deutschland sehen แล้วก็ möchte นะคะ möchte ต้องมาอยู่ท้ายสุด แล้วก็ Punkt จบแล้วนะคะ แค่นั้นเองนะ ใส่คอมมาลงไป เปลี่ยน Punkt เป็นคอมมาแล้วก็เติม weil แล้วกริยาก็ไปไว้ท้ายสุดนะ นี่คือสูตรของเขานะคะ แค่นั้นเองจบแล้วนะ ง่ายมาก อ้าวเรามาดูตัวอย่างอันต่อไป ลองทำแบบทดสอบอันต่อไปนะคะ ประโยคแรกบอก ich lerne Deutsch นะ ฉันเรียนภาษาเยอรมัน ประโยคที่สองบอก ich habe eine Deutsche geheiratet ประโยคที่สองบอก ฉันแต่งงานกับผู้หญิงเยอรมันนะ รู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นผู้หญิงเยอรมัน เพราะมี eine กับตัวนี้นะคะ มันสอดคล้องกันนะ Deutsche นะเป็นผู้หญิงเยอรมัน อันนี้เป็นเพศดีนะคะ แสดงว่าเขาแต่งเขาแต่งงานกับผู้หญิงเยอรมันนะมันเป็นเพศดีนะ เหมือนเดิมนะคะ ให้เรา ประโยคแรกดึงลงมาเลยนะคะ ดึงลงมาเลยนะ ประโยคแรกนะ ต่อมาให้เปลี่ยนจาก Punkt เป็นคอมมาใช่ไหมคะ จากนั้นให้ใส่ weil ลงไปหลังคอมมาให้เติม weil เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะคะ weil ich แล้วไงต่อคะ ทุกคนลองช่วยลองคิดดูนะคะ habe มันเป็นตำแหน่งที่สองกริยาตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ ให้ย้ายไปไว้ท้ายสุดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น habe จะต้องมาอยู่ท้ายคำว่า geheiratet ถูกไหมคะ จะต้องย้ายมาอยู่คำมาหลังคำว่า geheiratet นะคะ ย้ายมาอยู่ท้ายสุดเลยนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า ich lerne Deutsch, weil ich eine Deutsche geheiratet แล้วก็ตามด้วย habe นะคะ habe ไว้ท้ายสุดเลย แล้วก็ Punkt จบประโยคนะคะ เสร็จแล้วนะ แค่นั้นเองนะ คอมมาใส่หลังจากคอมมาให้เติม weil จากนั้นกริยาที่เคยอยู่ตำแหน่งที่สองเอาย้ายไปไว้ท้ายสุดเลย จบแล้วง่ายมากนะ มีแค่นี้เองนะคะ ต่อมา ข้อสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย อ่าใช่ อันนี้ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ Ich lerne Deutsch. Punkt. Ich möchte Deutschland besichtigen. ฉันเรียนภาษาเยอรมัน ประโยคแรกบอกฉันเรียนภาษาเยอรมัน ประโยคที่สองบอก ฉันต้องการมาเที่ยวชมเยอรมันนะคะ besichtigen ตัวนี้แปลว่าเที่ยวชมนะคะ เที่ยวชม ไปชมตรงนู้นที ไปชมตรงนี้ทีนะอ้าวทุกคนลองทำลองคิดตามนะคะ ตรงนี้จะได้ว่ายังไงนะคะ เหมือนเดิมนะ ประโยคแรกลอกลงมาเลยนะคะ มาใส่เลยนะ ใช่ไหมนี่ก็จะเป็นว่า ich lerne Deutsch แล้วก็ตามด้วยคอมมาใช่ไหมคะ จากนั้นใส่ weil ลงไปถูกไหมคะ weil ปึ๊บ ทีนี้ möchte นะ möchte ต้องไปอยู่ท้ายสุดถูกไหมคะ möchte ต้องไปไว้ท้ายสุด จะอยู่ möchte ต้องไปอยู่ข้างหลัง besichtigen นะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า ich lerne Deutsch, weil ich Deutschland besichtigen นะ แล้วจากนั้นสุดท้ายสุดเลย möchte แล้วก็พุ่งเสร็จแล้วนะคะ นี่คือการใช้ weil นะคะ เป็นตัวเชื่อมประโยคสองประโยคให้เป็นประโยคเดียว อันนี้ประโยคนี้ก็จะได้ว่าฉันเรียนภาษาเยอรมันเพราะว่าฉันต้องการเที่ยวชมเยอรมันนะ แค่นั้นเองนะคะ นี่คือสูตรของเขานะคะ สูตร ประโยคแรกลอกลงมา ประโยคต่ออ่าแล้วก็ตามด้วยคอมมานะ ตามด้วยคอมมาจากนั้นใส่ weil ลงไปนะคะ แล้วกริยาย้ายไปไว้ท้ายสุดนะคะ โอเค